สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Foxtail Gaming Channel วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Reaction จากเทศกาลเกม State of Play ในปี สองพันยี่สิบห้า กันนะครับผม ซึ่งก็มีหลายเกมเลยที่น่าสนใจนะครับผม ซึ่งผมก็เห็นแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่ได้มาดูแบบละเอียดนะครับผมดูเห็นแค่ชื่อนะ ก็มีหลายเกมเลยที่ผมแบบว่าอยากจะลองเล่นดูนะครับผม ซึ่งจะออกมาในปีหน้าแล้วก็ปีนี้ด้วยนะครับผม เราจะไปดูกันว่าจะมีเกมอะไรบ้างแล้วครับ แล้วเนื้อหาข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไง เราไปรับชมกันเลยดีกว่าจะไม่เสียเวลานะฮะ คือไม่กล้าเปิด Facebook เลยอะวันเนี้ย เปิดไปแล้วเจอแต่อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เจอแต่เกมใหม่ๆทั้งนั้นเลย ไม่อยากจะดูรายละเอียดไงกะว่าจะเก็บมาไว้ดูก่อน
Isn't just a dream. It's a promise.
มันไม่ใช่แค่ความฝัน มันคือคำสัญญา
One we're turning into reality.
อันนี้เกมอะไรวะเนี่ย Reality
With our third generation of Luna filament and advanced generative A I,
อันนี้เกมมันเนี่ย เฮ้ย เกมเปล่าวะ
we're reshaping the line between dreams and reality.
ใช่เปล่าวะ เกมเนาะ
We create life
<laughs> ทำไมมันเหมือน เหมือนมันขายไอ้เครื่องเกมเลย วะ
for our future. Delphi Corporation.
อ๋อ โอเค น่าจะเกมแหละ บริษัท Delphi Corporation Delphi Pi เหรอ Delphi
Let's see if I can get any patched through to Earth.
เออ ใช่ น่าจะเกมแหละ แม่งมาเปิดมายังกับแบบขายเครื่องเกม
Why are these things trying to kill us?
<laughs> กูตกใจ เฮ้ย นี่มึงขายเครื่องเกมเลยเหรอวะ อ๋อ ยังไม่ใช่นะฮะ อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นเกม บริษัทเกม ในมาถึงมาถึงในเกมนี้นะ
All there.
เฮ้ย น้องมา อ่า มานะครับ <laughs> เฮ้ย เปิดมานี่เอาเลยเหรอ
Mm-hmm.
โอ้ เปิดมานี่คือจัดชุดใหญ่ก่อนเลยครับ Capcom Present
I am D I zero zero three six seven.
หลายคนรอเกมนี้มานาน มาก
We are Pragmatic Creative.
Whoa, whoa, hang on a second.
ชื่อเกม
Don't you have a
เกมอะไรวะ
name or something?
pragmata ปะอะไรสักอย่าง มาตา มาตา หุยมี gameplay ด้วย
Get behind me!
นิดหน่อยนะฮะ โชว์ให้ดูนิด หน่อย
I think I can help.
อุ้ย น้องขี่หลังเรา อ่า โอเค เหมือนตัวอย่างก่อนหน้านี้
Identified. Neutralizing threats.
เหมือนตัวอย่างล่าสุด
Neutralize
อื
us?
ม เหมือนน้องจะแฮกระบบ ได้
Looks like we're gonna have to fight our way through.
เราก็จะแบบยิงไง
What the?
มุมมองแบบ third person ด้วยนะ
Bypassing first and second firewalls, hacking control protocols.
ข้ามหัวไหล่
Initiating hack!
น้องน่ารักอะ่ะ เอาจริงไหมผมเห็นน้องแล้วผมนึกถึงตัวละครไหน ผมนึกถึงตัวละครโรสแมรี่เลยอะ <laughs> เหมือนมาก แบบ
Hey,
โรสแมรี่ในวัยเด็กอะ
D I.
เออโคตรเหมือนอะ
I said I am D
ถ้าใส่หมวกนี่ใช่เลยนะ
Okay.
zero.
Look.
How about we call you
เราจะเรียกเธอว่า
Diana?
ไดนา
Anna?
ไดนา ไดนาหรือไดอาน่า อ๋อ น้องชื่อไดอาน่า เฮ้ย ลบแล้ว ปี สองพันยี่สิบหก โอ้โห ปีหน้าเองดิ เฮ้ย จะได้เล่นแล้วเว้ย เออ <laughs> นึกว่าจะไม่มาแล้ว อ่า โอเคครับ ข่าวดีก็คือเกม Pragmata นะครับ เขายังไม่ได้เททิ้งนะครับผมยังทำอยู่ ซึ่งก็ซุ่มทำนะฮะ ข่าวดีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะมาในปีหน้านั่นเองนะฮะ
Today is Saturday, which means curry time.
อันนี้เกมอะไรวะ
I love curry.
Speaking of curry, apparently the current president is actually a humanian. What does that mean? It's okay, I'll get it.
Curry time!
ภาพเกมเหมือนการ์ตูนเลย การ์ตูนเลยเนาะ
Romeo! Romeo, stay with me.
อ้าวเฮ้ย เป็นไรอะ
Die. Romeo, listen up. You're gonna die in about fifteen seconds.
โรมิโอ
Seriously? Seriously, don't worry.
เฮ้ยมีซอมบี้ด้วยเห รอ
I made this just in case. The Dead Deer Life Support System.
ไอ้นี่มัน ซอมบี้จาก อาร์ อี สี่ นี่หว่า <laughs> อาวุธชีวภาพอะ ไอตัวที่มันปากกว้างๆอะ ของค่ายแคปคอมป่ะเนี่ย เฮ้ย เข้าไปในร่างกายเหรอ เฮ้ย
You're already half dead. From now on, you're half dead man. No,
เดดแมน
pretty lame. Dead man!
เย็ดเข้
From now on, you're
อย่างเท่ <laughs> โอ้ย มีดาบซามูไรด้วย เฮ้ย เฮียนี่ gameplay เหรอ เอ้า <laughs> โอ้โห อุ้ย เฮ้ย น่าเล่นน่ะ อุ้ยเฮียน่าเล่นมาก โอ้โห อุ้ยแล้วภาพอย่างสวย อุ้ย นี่ไฮมาก หืม มีเลื่อยด้วย เลื่อยปะวะ เหมือนเลื่อยเลย เดดแมน คือตัวเราชื่อเดดแมนใช่ไหม ไม่แน่ใจว่าตัวละครเราอ่ะ คือเราจะรับบทเป็นเดดแมนที่ต้องเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เพื่อทำลายแบคทีเรียทำลายเชื้อโรคหรือเปล่าวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ แต่ดูคร่าวๆแล้วเหมือนจะใช่อ่ะ Romeo is Dead Man
Is a dead man.
ปี สองพันยี่สิบหก นะครับผม สองเกมแล้ว เกมหน้าเล่นมาในปีหน้า
Huh? That was Grandpa's voice.
เฮียน่าเล่น มาก
Are you like a, a spirit?
<laughs> คือตอนแรกผมนึกว่าภาพเกมมันจะเหมือนลายการ์ตูนแบบตอนที่มันออกมาเมื่อกี้ ตอนต้น trailer อะ โอ้โห แล้วคือ gameplay แบบภาพอย่างสวย อารมณ์เหมือนในเนี่ย Stellar Blade อะภาพเกมอะ เหมือน Stellar Blade มาก โกชิซูดาอ่านถูกป่าวะโกชิซูดาโกชิซูดาอ่าอ่านชื่อแบบนี้เฮีย อ่านอ่านถูกอ่านผิดหรือไงก็ขออภัยด้วยนะฮะโกชิซูดา ตื่นเต้นมากที่ได้ปล่อยเกมมาให้เราได้ดูนะฮะ อืมอ๋อโรมิโอจะเป็นตัวละครหลัก อืม เออแม่งภาพน่าเล่นมากอะ ตอนแรกผมจะมองผ่านแล้วนะตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยแม่งไม่น่าเล่นเลย <laughs> เห็นภาพเกมในตอนแรกอะ เออแต่ว่าพอดู gameplay พอเห็นจริงๆแล้วแม่งแบบโอ้โห โคตรหักมุม นึกว่าภาพเกมจะเป็นแบบในการ์ตูนไง นึกว่ามันจะเป็นเหมือนภาพกราฟิกการ์ตูนเหมือนตอนต้นคลิปอะไรอย่างนี้ เออแม่งไม่เหมือนเว้ยเอาว่ะ มาสองเกมแล้วนะมาสองเกมแล้ว เกมน่าเล่นอันนี้ผมเล่นแน่นอนถ้าเกิดว่าภาพ gameplay เป็นอย่างนั้นนะน่าเล่นแน่ๆอันนี้ Silent Hill F นะฮะ
サクコ、どこ行くの？
เราเคย reaction ไปแล้ว
珍しいね。今は誰かと喋りたくて。
โอเคอันนี้น่าจะเป็นส่วนของ gameplay แล้วมั้งเขาน่าจะมาให้เราได้ดู gameplay
じゃあね。
อันนี้ยังไม่ได้ดูเลย อันนี้ผมรู้แล้วว่าเขาจะเอา Silent Hill F มา แต่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดของ trailer นะฮะ น่าจะปล่อย gameplay แหละ Silent Hill F อ้าวจบแล้วนะครับผม trailer อ๋อยัง <laughs> ยังยังยัง
足の悪いおばあちゃんまでいないなんて、こんなの絶対に変。
อืม
誰もいないし、気味の悪い怪物がうろつき回ってるし。
ฮินาโกะโอ้ยน่ากลัวอยู่นะ น่ากลัวอยู่นะ อุ้ยกระโปรง <laughs> กระโปรงเปิดไอ้เหี้ย <laughs> ความคิดกูโอ้โหกระโปรงนี่แบบ กระโปรงนี่แบบพร้อมจะเปิดตลอดเวลา <laughs> กระโปรงดูแข็งมากเลยอะตอนที่ อุ้ยน่ากลัว ตอนที่น้องล่วงลงมาเมื่อกี้กระโปรงดูแบบไม่พลิ้วไหวอะเออดูแบบแข็งอะ ไม่รู้นะ อาจจะคิดไปเองก็ได้ อืม โอเค ระบบแบบ third person ใช่ไหมมุมมองข้ามหัวไหล่เนาะ อุ้ย แล้วโคตรน่ากลัวด้วยนะ ไอ้เหี้ยแล้วเราเป็นตัวละครเอกเป็นผู้หญิงอะจะสู้ยังไงวะ
ひなこ。
คือ เหมือน เหมือนกับ Silent Hill สอง Remake กันแหละคือมุมมองเกมอะคล้ายๆกันเลยเหมือนมาก แต่นั่นมันเป็นเจมส์ซันเดอร์แลนด์ไงเป็นผู้ชายอะอันนี้เป็นผู้หญิงอะ
何でも持って
มันจะสู้ยังไงวะ
そんなあんたがいなくなってくれるんだ。
โอเคครับ เราสามารถดู object ได้ น่าจะเป็นแบบ อุ้ย
一人は嫌だよ。
น่าจะเป็น puzzle นะเมื่อกี้
寂しい。
โอ้เชี่ยน่ากลัว โห <laughs> อารมณ์แบบลาตีอะใน Home Sweet Home อะแบบถ้าเราดึงผิดหรือว่าไข puzzle ผิดแล้วก็มันก็จะกลายเป็น monster มาโจมตีเรา
暗いのは嫌。
ฉันเกลียดความมืดมิด
一人ぼっちは嫌。
ฉันเกลียดการอยู่คนเดียว โหถือเงาด้วย เอาแล้วมึง โอเค
サクコ。
ซากุโกะ ซาคุโกะอันนี้ boss fight ชัวร์ไม่ต้องสืบเลย อือหือแม่ง อือหือน่ากลัวด้วยอันนี้คำรามได้ โอเค จดจำไว้ จำไว้ เวลาเจอบอสตัวนี้จะได้รู้ว่าแม่งคำรามได้ ต้องระวังเสียงคลื่นคำรามมันแน่ๆเลยอ่าโอเคครับ ก็ตามที่คาดไว้เนาะ ก็คือเขามาให้เราดู gameplay ว่า gameplay มีอะไรบ้างนะครับผม ก็มีไข puzzle นะครับ ตามแบบฉบับเกม Silent Hill เนาะ อ่า แล้วก็มีระบบ action นะครับผม ซึ่งคาดว่าน่าจะเหมือนกับภาค สองนั่นแหละ Silent Hill สอง Remake นะครับผม เฮ้ย Square Enix มา เฮ้ย เฮ้ย Final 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 ปะวะ
O Father,
ใช่ Final
abandon not your wayward children of the abyss, but deliver us from our sins, that we might know salvation.
Final อะไรวะ Final Fantasy อะไรอะ อ๋อ ไอ
If you feel wronged, blame yourself or the
Final อะไรวะแท็กไอสักอย่างอะ
Why do you fight? Why walk this path of subterfuge and conflict?
Tactics ปะ จำไม่ได้ Final
Powerful must rule the weak. It is our duty. Heaven!
โอ้โห ไอ้ห่าเนย
This vile charade has gone on long enough.
remaster ดีใช่ไหมเนี่ย
It ends now.
Final Fantasy
Do you remember
โอ้โห
when your father showed us how to make a whistle of a blade of grass?
นั่นไง มีเปรียบเทียบด้วย คลาสสิกกับแบบใหม่ remaster oh my god โอ้ Tactics
Hi everyone, I'm Sean Benson.
And I'm Sid Shuman, here to deliver news and release dates for games coming to P S five later this year.
อื ม
We hope you enjoyed that first look at Final Fantasy Tactics: The Ivalice Chronicles.
Tactics
The game will include two versions of the original PlayStation Classic.
Final Fantasy Tactics โอ้ โห
The enhanced version, which features improved graphics, fully voiced dialogue,
แม่ง โอ
refined gameplay, and much more,
้ ย แม่งเอ้ย
as well as the classic version,
กูไอเราก็นึกว่า Final
which brings a faithful recreation of the nineteen ninety-seven original to modern consoles.
แปด Final เก้า นึกว่าจะมา รีเมค ไอไอเวนแม่ง remaster
Final Fantasy Tactics: The Ivalice Chronicles launches on P S five and P S four September third,
คือเห็นเขาบอกว่า Final Fantasy Tactics เนี่ย มันก็เป็น เกมเนื้อเรื่องที่แบบ
and will be available for pre-order later today.
เนื้อเรื่องดีนะ เอ อ แต่ผมไม่ค่อยชอบระบบเกมเลยอะ่ะ อยากให้ แม่งรีเมค
This next game is something really special.
อะ่ะแม่งไม่ แม่งไม่รีเมค แม่ง remaster
When I first played it, I laughed so hard.
ไอเวนเอ้ย คือผมแฟนเกม Final นะ แต่ว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่วะ คือถ้ามึงเอาไปรีเมคอะ
This guy behind
จะถูกใจกว่านี้ ไอ้เหี้ยเอ้ย
carefully place one.
เสียดาย ผ่านมาหลายเกมแล้ว ตอนนี้มีถูกใจอยู่แค่สองเกม เกม Pragmata กับ Deadman อ่ะ เออ ไอ Deadman อ่ะ
To save
มีอยู่สองเกมแล้วที่ผมสนใจนะ
them fall, then
อ๋อ แล้วก็ Silent Hill F ด้วย
that mountain.
สามเกมที่สนใจที่แล้วผมเล่นแน่นอนนะ
He then
เสียดายแฟนตาซีมากเลยอะ Final อะ
major boarding school in Britain.
Always at the top of his class.
ไอ้นี่นี่ป่ะเนี่ย
Always at odds with
เจมส์บอนด์
same thing
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
His superiors all praise his instincts.
ชัวร์ใช่ เจมส์บอนด์
And they're all in need of early retirement.
เฮ้ยเจมส์บอนด์ก็น่าเล่น
Nobody knows what to do with him, Mom.
ขอดูก่อนนะ gameplay เป็นไง
No, and I suspect he feels the same way. But what he did in Iceland.
What he did in Iceland was insubordination.
ใช่ไหมเจมส์บอนด์ปะ
It was ill-disciplined, utterly reckless.
น่าจะเจมส์บอนด์นะ
He only survived thanks to blind luck. Give me one good reason to put him in the program, Mom.
I think you just covered them all, Greenway. It's really quite simple. Bond is a bullet without a target. Let's give him one.
อืม เจมส์บอนด์ใช่ว้าวโคตรหล่อ เอาเรื่อง
Do you have an appointment?
The name's Bond.
นั่นไงบอนด์
James Bond.
เจมส์บอนด์
And you're? Don't think we've had the pleasure.
<laughs> ผมบอนด์ เจมส์บอนด์
Now let's not get ahead of ourselves,
นี่
James.
เทคโนโลยีเพียบ อาวุธเครื่องอำนวยความสะดวก เอ้ย อำนวยความสะดวกในการปฏิบัติภารกิจนะฮะ อ่า อุ้ย เอาเว้ย เอาเว้ยน่าเล่น
We're facing a situation of the utmost delicacy.
น่า เล่น
I need all my pieces on the board.
แน่ ระบบ stealth ก็มีนะครับ แน่นอนแหละ เกมแนว
Later, whatever the end game is, we won't see it coming.
เจมส์ บอนด์อะต้องมี stealth อยู่แล้ว อืม ระบบต่อสู้แอคชั่น อ่า มุมมองก็ third person นะฮะ
Jet lag gets me every time.
She's not your friend, Bond. She's an asset.
With respect, Mom.
อ่า มีนาฬิกาเลเซอร์ด้วย เหมือนในหนังเลย ขับรถ โอเค มี อุ้ยแต่ภาพสวยมากอะ <laughs> เฮ้ย น่าจะ น่าเล่นอะน่าเล่น มาปีหน้าป่าวะ น่าจะปีหน้าแล้วมั้งเนี่ย
Do, James? Lately,
ภาพสวย แต่ไม่คุ้นเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยชินกับเจมส์บอนด์ภาพลักษณ์แบบเนี้ย <laughs> แต่เขาบอกว่าเกมเจมส์บอนด์ของเกมนี้นะฮะ เขาอ้างอิงจากนิยายนะ First Light แสงแรก ศูนย์ศูนย์เจ็ด ดีนะไม่ใช่ Last Light <laughs> ถ้า Last Light นี่คือ Body Slam เลย โอ้โห มีจระเข้ด้วย
I suppose this is another teachable moment.
เอาเว้ย โดนจับ ให้เข้แดก First Light แสงแรก ก็ภาคแรกอะเนาะ ก็แสงแรก ถ้าเป็นแสงสุดท้ายนี่คือ Body Slam เลย <laughs> เอาเว้ย
Hello, I'm Hakan Abrak,
เออ นี่น่า สน อันนี้น่าสน
C E O of
นี่น่าสน ผมชอบ
The team is thrilled to announce
เฮ้ยผมลืมดูเลยอะ มันมาตอนไหนวะ
First Light.
ปีหน้าแหละ น่าจะปีหน้า
You'll experience Bond as a young aircrewman in the Royal Navy.
เดี๋ยว ดูไปก่อน น่าจะปีหน้าเนาะ อ่า ปีหน้าครับผม น่าจะลงให้แค่ Exclusive Play ห้า นะ อืม Ghost of Yotei อ่า อันนี้เราก็ reaction ไปแล้วนะฮะ เราจะมาดูในส่วนของ gameplay กันบ้าง ว่าจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาไหม ระบบการต่อสู้ การใช้อาวุธ การ stealth อะไรต่อมีอะไร มาดูเพิ่มเติมกันดีกว่า เห็นบอกว่าเกมนี้มีซับไทยด้วยนะ มี มี มีซับไทย มีซับไทยครับ มีซับไทย ไม่ใช่เห็นนะ มี มีแน่นอน มีซับไทยครับ เขายืนยันมาแล้ว ก็คือเป็นข่าวดีนั่นเองนะครับผม มีซับไทย เอ้ย แต่ว่ามันจะมาชนกับ Silent Hill F ป่ะวะ เมื่อกี้เหมือนกับว่า Silent Hill F มันจะมาวันที่กันยา มันมาเดือนกันยา หมา เหมือนจะพูดอะไร หมาพูดได้ Ghost of Yotei ชอบ น่า กูว่าแล้ว <laughs> gameplay เจาะลึก gameplay นะครับผม อ่า ไป มาดู gameplay กัน อ๋อ gameplay ไม่มา เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ gameplay จะมากรกฎา เอา มึงไม่มาตอนนี้เลยวะ เวรกรรม gameplay จะมาเดือนกรกฎานะครับผม แม่งเอ้ย ก็แทนที่มึงจะมาตอนนี้เลย โถ่เอ้ย มายั่วให้จากไป อันนี้อะไรวะเนี่ย Iron Man เหรอ Marvel Game โอเค Iron Man ครับ Yus ยีซึอุ้ย อ๋อ เกมแนว fighting Marvel Fighting ว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว Iron Man ทำไมมันเท่จังวะ ไอ้เหี้ยเหมือนกันดั้มเลย โอ้โห มีลูฟี่ก็มา <laughs> ไม่ใช่ลูฟี่ ไอ้เหี้ยแต่แม่งยางยืดเหมือนกัน โอ้ มันชื่ออะไรนะ ไอตัวละครหญิงอะ ลืมชื่อ อุ้ยอันนี้ผมเล่นแน่นอน ผมชอบเกมแนว fighting อยู่แล้ว อ่า Star Lord ก็มา สไปเดอร์แมนก็มี น่าจะมาหมดแล้วมั้งเนี่ย ทอเธอ Ghost Rider ก็มี โอ้โห แล้วเป็น Ghost Rider แบบฉบับซีรีส์ด้วยนะ เออเนี่ย โคตรเท่ อ๋อ กัปตันอเมริกายูดูม ด็อกเตอร์ดูมก็มา เฮีย โอ้โห เออ ด็อกเตอร์ดูม ไอ้ทุย ไอ้ด็อกเตอร์ดูมนี่คือผมไม่ค่อยเห็นแบบ อยากรู้จังว่าใช้ท่าอะไรบ้าง อยากรู้อะ สตรอมก็มานะครับ X-Men อ่า เออ ด็อกเตอร์ดูม เนี่ย Ghost Rider อย่างแจ่ม แล้วทำไมโชว์น้อยจังอะ มาแค่นี้เองเหรอ เฮ้ย ไม่น่า ไม่น่านะ ผมว่าน่าจะมีอีก Marvel Tokon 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 Marvel Tokon Marvel Tokon Fighting Soul อ๋อ โอเคครับ ปีหน้าอีกแล้วเหรอ <laughs> ทำไมปีหน้าเยอะจังวะ เออ แม่งเอ้ย ไม่มาปีนี้เลย โอเคครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม State of Play นะครับผมก็มีเกมหลายเกมที่น่าสนใจนะครับผมมาโชว์ในงานเกมนี้ ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะ ที่ผมอยากเล่นนะมีเยอะด้วย แล้วก็หลายคนก็น่าจะชอบเหมือนกันนะครับ ที่แบบว่าอยากจะเล่นดู ซึ่งมันมีหลายเกมมากๆเลย แต่ว่าผมไม่ได้เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูหมดนะฮะ ที่ผมเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย เป็นเกมที่ผมเนี่ยตั้งใจว่าอยากจะเล่นแน่นอนนะครับ ซึ่งส่วนมากก็จะมาในปีหน้านะครับ ปีนี้ก็จะมีแค่ Silent Hill F นะครับ เกมเดียวที่จะมาให้เราเล่นในปีนี้นั่นเองนะครับ ข่าวดีก็คือ Pragmata นะครับผมจะมาในปีหน้า ซึ่งน้องมาแล้วนะครับ ใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับ Pragmata จากทางค่าย Capcom นะครับ ยินดีด้วยนะครับ มาในปีหน้าคุณรอได้เลยนะครับผมให้เขาขัดเกลาก่อน รอเล่นได้เลยแล้วผมก็จะเล่นแน่นอนนะครับผมปีหน้านี่เกมดีเยอะมากเลยนะ โอ้โห สุดยอด รอเลยนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ State of Play Reaction นะครับ ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์แล้วก็กด sub ด้วย แล้วก็อย่าลืมติดตามโปรเจกต์ที่ผมจะทำในอนาคตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปตัดคลิปก่อนนะ รีบตัดจะได้รีบลง